สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกเช่นเคยครับนะ นี่มาสุดครับ เอ้ย อิหยังเกาะ ยามถ่ายคลิปหมากวน เห็นไหม พามาสุดพุ้นครับ หมู่หนึ่งพุ้น ลงไปพุ้นหน้า พอไหวพุ้น ทางพุ้น อ้าว ก่อนหน้านี้แถวมาหมู่ฝนตกกับน้ำมาทันหลายครับนี่ มาฮอดตอนนี้พี้ครับนะ น้ำเข้ามาแล้ว น้ำเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับพี้ พี้ เบิ่งติล่ะ นี่มันสูบน้ำเพิ่น น้ำขึ้นมาพี้ครับนี่ 3 มื้อครับนี่ 3 วันแค่นั้นเองครับเนี่ย ปริมาณน้ำเยอะเกินไปแล้ว นี่ครับนะ งัวต้องพามากินลูกเขาครับนะ อยู่บ่นี่ บ่ฮู้เรื่องเลยเนี่ยว่าหมู่บ่อยู่นี่ หมู่ลงไปพุ้นนี่บ่เห็นกันนี่ ฮ้องหากันอีกเลย นี่ครับ หมู่หนึ่งพุ้น แม่แดงลงไปพุ้นครับ เห็นหมู่บ่บุนี่ ไปแล้ว ไล่ไปเมื่อกี้นี่ แม่แดงมีสมโชค ยังมารอน้ำมาครับ พี่ น้ำเมื่อกี้ละครับ แป๊บเดียว เต็มแล้ว ล้นเข้ามาแล้วครับเนี่ย ทีมงานก็ยังสลบไปแล้วหนึ่งราย สลบไปหนึ่งรายครับ อู้ย น้ำรวดกันแท้ครับนี่ น้ำแจ้งมาแล้ว น้ำแจ้ง นี่ครับ คือบ่เปิดฮูให้มันเนี่ย ให้มันไหลข้ามถนนจังได๋ มันสิขาดเด้ ถนนขาดเฮ็ดจังได๋ นี่ครับ <laughs> อีพ่อแม่กัน นี่ครับ เตาไฟเฮาจมบาดาลเรียบร้อย เตาเราอยู่ใต้น้ำเรียบร้อยครับนะ ฟืนเฮาก็ไปนำเก็บไว้ในน้ำพุ้นล่ะ สิดังติดบ่นี่ เออ หัวหน้าใหญ่เจ้าของถิ่น เฮ้ย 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 โอ้ ภาษาเฮ็ดครับ แล้วว่าเป็นหยังบ่ได้เฮ็ดบุญหาลงเฮ็ด
มาจังได๋จังมาสวยเลยครับ โอ้ย ผู้หนึ่งสิเมือแล้วนี่
โอ้ครับ นอนได้ 10 ตื่นแล้วว่าซั่น นอนเฝ้าน้ำอยู่นี่ว่าซั่น น้ำสิท่วมดังบ่ฮู้เรื่อง หลับเผลอท่วมแล้ว ผู้ใดมาเท่าติ๊กบ่
พี่แม่นก็คือ
หมู่นั่นคือจะลงไปน้ำ บ่แม่นสิไปหาข้าวบ่หมู่นั่น
ไปไส
ลงไปถวายพุ้น คือจังมิดซีรี
ว้าย
หาบ่เห็นหมู่ยามมาตัวถีบเลยนั่น
หาเขาแบบไหนอีก
ไล่ขึ้นมาเพียวเสือกไปพุ้นเด้อบาดนี้
โอ้ เขาอยู่พี้แล้วไปยังพุ้น
มันปล่อยมันเบิ่ง บ่เห็นกะสิอยู่พุ้นแล้ว ปลาเข้าพุ้นละ
นี่ไปกินปลาเบ็ดทกนี่
เออ อันที่ละมานั่งกวนคนนี่ หมาก็ได้ หมานี่
เดินเปิดหูใส่อยู่
เอ้ย
เออ บ่เห็นหมู่
เห็นหมู่อยู่ไสบุเนี่ยหมู่นี่ แม่ติ๊กมาคือสิบ่มาพี้ดอกเบิ่งทรง
บ่มาดอก เลาะหาดพุ้นล่ะ ถามมันมื้อเช้าว่าไผสิมา เฮาแหล้วสิมาพุ้นว่า
เลาะหาดว่าติ โอ้ย ไปพ้อกันอยู่มื้อหนึ่งครับ
หญ้าหนองแคเพิ่นหลาย
กินข้าวเดียวกลับไปกลับมาสิคร้านลัดครับ ถามว่ามันสิมาพี้บ่ เพิ่นนะ มันค่ำแล้วเพิ่นนะ เอาบ่มาก็บ่มา ไว้ละอ้อมป่าอยู่ เสวยพระกยาหารเรียบร้อยแล้วนี่
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ เสวยเรียบร้อย
ตรงเวลาอย่างคักเด่น
เที่ยงปุ๊บข่อยบ่ทันได้ปล่อยงัวซ้ำมื้อใด
ตามแผนสั่ง <laughs> ว่าแม่นสิบ่มีผู้ใดมาเลย
ย่างผ่าน้ำมาว่าแต่น้ำน้อยๆ มันบ่แม่นแล้ว
บับเลย
มันบับเลย <laughs> มันอย่าจื้อ อื่นสิมาบ่ เอามาทางนี้ มาทางนี้ก็ไล่ยาก
มาทางพี้เดียว ปล่อยกินมาเรื่อยๆ ลอยมาเรื่อย
เอ้ย มาทางนี้ก็ได้อยู่ แต่ไปทางพุ้นมันก็น้ำสิละ
มันน้ำแล้ว มื้ออื่นสิบ่เคียงแอว
เออ
นี่ยังไหลเข้าปึ๊บปึ๊บอยู่
ฟ้าวมากินนี่ ฟ้าวไล่มากินเดี๋ยว โอ้ย ทางใต้ก็น้ำเรียบร้อยแล้วต้นนี้
เรียบร้อยแล้ว กกเสี้ยวมีแต่น้ำแล้ว
เอา สิไปเลี้ยงจังได๋ซั่น
เบิดหม่องแล้วครับ เหลือแต่
เหลือส่ำนี้ตัวบาดนี้ ว้าย
เหลือแต่ทางโน้นก็เลาะหาดเท่านั้นครับบัดนี้
เลาะหาดสิบ่ได้มาไกล ไปเลาะหาดลัดเขาเท่านั้นตัว เอาไว้มันโป่งเนี่ย ให้เพิ่นเลี้ยงไว้ก่อน ถ้าแม่ติ๊กบ่กินหลายดอก มีหัวอาหารเกลืออยู่
จบแนวก็สิเข้าไฮ่เท่านั้นครับ
มื้อนี้เข้าไฮ่ของผมนี่เข้าไฮ่กันละทางพี้บาด
ผมมีไฮ่สำรองเลยครับ
มันก็มีไฮ่ผ่านซื่อๆ บ่แม่นไฮ่สำรอง มีแต่สวนหญ้าเท่านั้นแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ย ไปสี่ตัวตัวนี้ นั่น มาแล้ว พุ้นมาแล้ว คือบ่ฮู้เรื่อง ลงไปหยัง เห็นหมู่เห็นพวก เอาไหลมาพี้ เสือกแล้วในพุ้น
นักล่าค่าหัว
สี่เลยครับ ผู้ใดไปนำเอาซุ่มเพิ่นเลยตัวนี้ ซุ่มแม่แดง
สนามใหม่ครับ
สนามใหม่ มาสี่เลยตัวนี้ เออ ว่าสิลงซ้าย ว่าสิลงซ้าย เอ้ย ถ้าได้เห็น ถ้าได้เห็น เตรียมลงซ้ายบึ๊บ ตาม
เข่งเอวไปติดเบ็ดนะครับ
เบ็ดผู้ใดอีก
ใช้เบ็ดไว้เลย
ห่วย มาสร้างว่า ถืกงัวเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ สิปลดได้บ่
เอางัวเลยเด้อครับ
มันสิปลดได้บ่ล่ะ
มันเลย เอาเลย ไล่เมือถึงขั้นเบ็ดเลย
มันเป็นแต่ใส่เบ็ดไว้อยู่แต่ถืกงัว ใส่แม่มันข้างทางพุ้นล่ะเด้อ ให้รอท้ายบ้านก็สิบ่ได้หลายอยู่บ่ ถืกงัวเอาเลยเนาะ ก็ตัวใดเอาตัวนั้น
ถืกตัวใดเอาตัวนั้นเลยครับ ติดลมแล้ว
จั่งใดบัดนี้ แนมซ้ายแนมขวา สิมาเข้าฮ่มบ่หัวหน้า โอ้ย ย่างมาเด้อ
นอนสองตื่นเลย
ทางใดว่างก็เลือกเอา ทางนี้บ่ว่างเด้ ย่างอยู่นี่
หญ้าบ่กิน มีแต่นอนอย่างเดียว
ปูสาดให้เรียบร้อย นอนในสาดไป นอนในสาดนั่น สาดกับปูให้เรียบร้อยแล้ว ปูเสื่อให้เรียบร้อย เอานอน มันท่วม โอ้ มาหลายตัวนี้ อีกทางก็จังหน่อย เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นสิให้
ก็ลีลาโดน ไล่มาฮอดหญ้าบ่กินก็มีนอนอย่างเดียวเลย
ครับ โอ้ย เจ้าของมานอนเป็นแบบอย่างงัว งัวมันก็อยากนอนตั๋ว แต่หมายังนอนเห็นบ่เพิ่น
แล้วฮอดนอนอยู่เทื่อนึง มานอนอยู่พี้อีกเทื่อนึงแหม โอ้ย ตาย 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 สักใครบ่ปล่อยมาซะ
หลวงมันยังกวนอยู่ ยังสินอนเสืออยู่ อย่ามาหัวหน้า โอ้
ข้านยำ
มา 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 อย่าไปอีก โอ้ย มันยากเด้
ข้านยำยา
เอา เชิญบัดนี้ เชิญ เชิญบัดนี้ นอนบัดนี้ เข้ามานอน หมู่นั่นก็สิหาหยังบุนั่น ยืดคออยู่นั่น หาหยังบุ
หาปองไป
<laughs> ลงไปพุ่นเด้ ไปถืกไอ้โน่น บ่แม่นเขามาใส่เบ็ดอยู่บ่
มา
โอ้ย ไปบ่ได้ดอก รถเขาจอดสับลาบ อยู่ส่ำนี้ล่ะเจ้า บ่แม่นร่องนั้นก็สิเข้าแล้วบ่
เออ
ร่องเห็นไป
จังว่า
เพราะมันเข้าทางพุ่น เข้าทางพุ่น เอ้ย
เห็นนะ
เออ
สงสัยอยู่บ่ทันได้ย่างไปเบิ่งอยู่ แต่ว่าน้ำมันส่งสีหลายๆ อยู่เลย
น้ำหลายอยู่มื้อนี้ น้ำหลายแฮง มื้อวานบ่ได้มาเด้ เลยบ่ฮู้ว่าน้ำขึ้น
นี่มันหัวเขาอันนี้ซื้อนี่ มันอันนี้ฮูหนู มันเข้ามาในฮูหนู
โอ้ย เนี่ย เนี่ย เอ้ย เอ้ย
โยนลงให้แขกกินได้ล่ะ
หมดคืนหมดวัน ยามคืนก็บ่ได้หลับได้นอนนำหมู่เจ้านี่ล่ะ จักอีหยัง สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้ว ฟ้าวหนี
สินำก็นำ
นำอยู่สามมื้อแล้ว
บ่ทันได้จักโบก
บ่ คนอื่นเขาย่างไปจึบปั๊บ เรียบร้อย คนอื่นเขานอนถ่าอยู่ อันคอกหมูเขาบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำ
เออ
ย่างไปไม้สองเทื่อเท่านั้นนะ
เขาได้จ้อย
บ่ได้จ้อย
เออ อันนี้ลูกบ่รอบ่ให้ <laughs> ที่ลาบ่เด็ดซะแล้วนี่ แต่ว่าจังซั่นนี่
นี่หันหลังมาอีกเทื่อนึงก็เอาแล้วทางนั้นเร็วแต่ว่า
เขาลอยกันแล้ว
เอาเบิดหาหยังพุ่นนะ แม่แดงเขาเบิดหาหยังพุ่น โรเบิร์ต เอาสิไปสร้างได้อีกเนาะกูเนาะ มาเซาฮ่มจักหน่อย เอ้า คือสิบ่อยู่ดอก พุ่นน่ะ สิไปกกกะฮู้บ่ล่ะคือ กกกะฮู้บ่มีหยังกินเด้ล่ะ ทางพุ่นก็ได้ เห็นแต่ข้าวพุ่นแหล้ว เจาะฮูให้น้ำเข้า เขาบ่ มันจั่งแล้ว
เออ เดี๋ยวมันก็ไป เข้าห้องนี่บ่โดนดอก หูมันว่าคันน้ำฮอดพุ่นมันปล่อยลงก็กินเลยนะ
งูบ่อยู่แล้ว สามมันตั๋ว งูเฮาหนีไปหาเฮ็ดงานแล้ว
งูหนีแล้ว
เออ
โอ้
ได้เงินหมื่น คือบ่ได้เงินหมื่นว่าหนีนี่
ได้ก็เอาแต่เงินหมื่นค่ารถไปว่า
<laughs> หยุดก็หลายเด้พวกเลี้ยงงัวนี่ หยุดใส่เงินหมื่นว่าแม่นถ้าเอาเงิน
ถ้าเอาเงินหมื่นค่ารถกรุงเทพฯ
สูงกระใส่ แล้วบ่ใส่ก็หายเลย ใส่เงินหมื่นบ่ทันหมดว่าซั่น
ใช่ ก็เมาเงินหมื่น
เมาเงินหมื่น
เอ้ย สิบาปตายเลย เอาเขามาขายงัวเอาสิบ่ได้ดอกเงินหมื่นนี่ เบิดจักโตบ่จักสิได้หมื่น
สามโต 100 ก็คิดเบิ่ง <laughs> เอาสองข้อครับนะ เอากับบ่าวมันเหมือนปีนี้บ่าวมันบ่ค่อยหมาน บ่าวมันไปสังสรรค์ดูโพด หยุดเข้าสังกัดอยู่เรื่อย
อบรมครับ อบรม
เลยบ่ได้มีเวลา พระอินทร์
งานหลวงหลายครับ
งานหลวงหลาย พระอินทร์ก็เสด็จไปไสแนวบุซุมื้อนี่ บ่ค่อยมาแถวนี้เลย พระอินทร์เฮาบ่มาโปรดปรานแถวนี้เลย เอาอย่างนี้ว่าซ้ำนี้นะครับนะ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ แนมนายอย่างนี้นี่ โอ้ย